ชื่อป้อมค่ะ ทำตาสองชั้นค่ะ สามเดือนค่ะ หนังตาตกใช่ไหมคะ แล้วก็ชั้นตาไม่เท่ากัน แล้วพอทำคิ้วไปใช่ไหมคะ ตาก็เป็นสระอิ เราก็เลยทำตาสองชั้นก็ดูดีขึ้น หลังทำแล้วก็สวยขึ้นค่ะ เพื่อนๆก็ทักว่า เฮ้ยไปทำตามาเหรอ โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลย เพื่อนไม่ได้เจอกันมาประมาณสักสี่เดือน แล้วก็ทักว่าอุ้ยไปทำอะไรมา แล้วแล้วเราก็เลยเฉยๆ เขาก็บอกว่าเนี่ยไปทำตามาใช่ไหม ดูตาโตขึ้น ดูแบ๊วขึ้น สวยขึ้น แล้วก็ก็ดูดีขึ้นน่ะ ก็บอกแค่ว่าอยากทำตาสองชั้นแค่นั้นเองแล้วคุณหมอก็ก็ดูตาแล้วก็ทำให้เหมาะสมสำหรับเราอะว่าเอ้ยทำแบบไหนถึงจะดีอะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกดูเหมือนจะใหญ่นะคะ พอสักระยะหนึ่งมันก็เข้าที่มันก็ดูดีขึ้นเยอะค่ะ ตอนแรกๆอาจจะไม่ค่อยมั่นใจ อุ๊ยทำไมมันหนาจังมันใหญ่จังสาวนะคะ ปกติเป็นคนที่แบบขี้ระแวงขี้กลัวเรื่องสถานพยาบาล หรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะเป็นคนที่เป็นห่วง พอเข้ามาที่นี่เขาบอกว่าอุ๊ยแม่ดีจังเลย ก่อนที่จะมาทำที่นี่นะคะ ลูกก็คัดค้านว่าทำไมเราไม่ทำโรงพยาบาลใหญ่ๆ มันน่าจะปลอดภัยแล้วมันก็น่าจะดี เพราะเราเป็นภูมิแพ้ แต่พอลูกได้มาดูสถานที่ที่นี่ ลูกเขาก็บอกที่นี่ดีค่ะ แล้วก็ดูสะอาด น่าเชื่อถือ ตั้งแต่นั้นมาลูกก็คือปล่อยให้ทำได้ ที่นี่นะคะคุณหมอเป็นแพทย์เฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งโดยตรงด้วยค่ะ รอยเย็บก็สวยงามดีค่ะ ไม่มีรอยแผลเป็นก็ไม่มีนะคะ เรียบเนียนดี Energy Plastic Surgery Clinic ค่ะ